พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น วุฒิสภา พร้อมด้วยคณะนะคะมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎโดยมีพลตรีสุพัชชัย เมฆสุวรรณดิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเป็นผู้รับมอบณอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎโดยกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นค่ะได้มอบเงินจำนวน 120,000 บาทและอุปกรณ์ทางการแพทย์ประกอบด้วยหน้ากากอนามัยจำนวน 2,000 ชิ้น เฟสชิลด์จำนวน 200 ชิ้น หน้ากากผ้าฝ้าย 200 ชิ้น ถุงผ้าคลุมขานะคะ 400 ชิ้น หมวกตัวนอน 1,000 ชิ้น และแอลกอฮอล์ 75% ขนาด 1 ลิตรจำนวน 30 แกลลอน พร้อมด้วยอาหารกลางวันจากภัตตาคารโคคาอาทิขนมเปี๊ยะและเค้กกล้วยหอมและอาหารกล่องจำนวน 200 ชุด รวมเป็นเงินกว่า 100,000 บาท มอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎตามโครงการร่วมใจช่วยต้านภัยโควิด -19 ขณะที่พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นกล่าวว่าการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และอาหารเพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจแพทย์พยาบาลในการปฏิบัติงานเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางนี้จะยังคงดำเนินการช่วยเหลือและมอบสิ่งของให้กับหน่วยงานของโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้ผ่านวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปได้ค่ะ